ฝั่งธนของอำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัด Sisaket นะครับ ผมมาจากทางอำเภอปรางค์กู่นะครับ มาจากอำเภอขุขันธ์มาทางปรางค์กู่ แล้วก็ทะลุมาเขาจะเรียกว่าฝั่งธนนะครับ ฝั่งธนอีกฟากของสถานีรถไฟอุทุมพรพิสัยนะครับ จะเหมือนกับในกรุงเทพนะครับพี่น้อง กรุงเทพเพิ่นก็จะเรียกฝั่งอีกฝั่งของแม่น้ำเจ้าพระยาว่าฝั่งธนนะครับ อันนี้อำเภออุทุมพรพิสัยจะเรียกอีกฝั่งหนึ่งของสถานีรถไฟว่าฝั่งธนนะครับ เนี่ยนะครับ เห็นป้ายว่าชุมชนฝั่งธน โอ้ มื้อนี้มีตลาดนัดนะครับพี่น้องครับ มื้อนี้มีตลาดนัดข้างๆทางรถไฟนะครับ นี่ตลาดนัด ตลาดนัดตรงเรียบทางรถไฟ อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัด Sisaket ครับพี่น้องครับ ผมมาจากอำเภอพุ้นละครับ ขุขันธ์มาปรางค์กู่มาอุทุมพรนะครับ สิไปราศีสไลยนะครับ ลัดมาทางนี้นะครับ พี่น้องครับ โอ้ มีทวีกิจนะครับพี่น้อง ข้ามทางรถไฟมา มีทวีกิจเอ็กซ์ตร้านะครับ ทวีกิจเอ็กซ์ตร้า ห้างบักใหญ่เลยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมสิพาทุกท่านแล่นไปหน้าสถานีรถไฟอุทุมพรพิสัยนะครับพี่น้อง ตรงขึ้นไปตรงนี้ก็เป็นสถานีรถไฟอุทุมพรพิสัย ถ้าเลี้ยวขวาตรงนี้ก็เป็นตลาดนะครับ ตลาดอุทุมพรพิสัย Sisaket Province Thailand Sisaket จังหวัด Sisaket นะครับ วันนี้ YouTube ช่อง Sisaket Province Thailand นะครับ แล้วก็ Sisaket จังหวัด Sisaket พาทุกท่านมาชมอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ ซ้ายมือครับ สถานีรถไฟนี่ครับ ซ้ายมือ อันนี้ก็เป็นวงเวียนหน้าสถานีรถไฟ เดี๋ยวจะพาทุกท่านนะครับ เข้าใจกลางอำเภออุทุมพรพิสัย หม่องที่เจริญที่สุดนะครับ นี่ ถนนเส้นนี้นะครับ เป็นถนนที่เส้นที่เจริญที่สุดของอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ พี่น้อง ถนนเส้นนี้แหละครับ เป็นเส้นย่านธุรกิจของอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ ร้านค้าร้านขายธนาคารก็อยู่เส้นนี้หมดเลยนะครับ ทุกธนาคารนะครับ จะอยู่เส้นนี้หมดเลยนะครับ ร้านค้าร้านรวงนะครับ เซเว่นอีเลฟเว่นก็อยู่ถนนเส้นนี้ทั้งสองเซเว่นนะครับ มีไฟแดงนะครับพี่น้อง นี่เซเว่นอยู่ซ้ายมือเรานะครับ ติดไฟแดงแล้วนะครับ นี่คืออำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัด Sisaket ครับพี่น้อง ซ้ายมือเป็นธนาคารกสิกรไทยนะครับ เป็นย่านธุรกิจของอำเภอเลยก็ว่าได้นะครับ เป็นย่านธุรกิจของอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ แยกไฟแดงข้างหน้า ถ้าเลี้ยวขวาไปก็ไปตลาดสดได้นะครับ ตลาดอุทุมพรพิสัย ซ้ายมือก็จะเป็นโรงพยาบาลอุทุมพรพิสัยนะครับ โรงเรียนอนุบาลอุทุมพรพิสัยก่อน แล้วก็โรงพยาบาล ขวามือหน้าที่ว่าการอำเภออุทุมพรพิสัยนะครับ ขวามือเฮานะครับ ขวามือตรงฝั่งนี้ก็เป็น กศน. อุทุมพรพิสัยนี่ครับ โรงพยาบาลก็จะอยู่ซ้ายมือนะครับ โรงพยาบาล ผมก็สิมุ่งหน้าไปพุ้นละครับคุณผู้ชมครับ สี่แยกหน้านะครับ เพื่อที่จะเลี้ยวขวาไปอำเภอราศีสไลยนะครับ เลี้ยวขวาไปแยกส้มป่อยไปอำเภอราศีสไลยนะครับ พี่น้องครับ เป็นอำเภอที่เจริญทีเดียวนะครับ ซ้ายมือธนาคารออมสิน ขวามือก็เป็นธนาคารกรุงไทยนะครับ พี่น้องครับ ถือว่าเจริญนะครับอำเภอนี้ ถือว่าเจริญดีทีเดียวครับ ถนนก็กำลังก่อสร้างนะครับ พี่น้องครับ นี่ครับ ตรงเป็นสี่แยกไฟแดงใหญ่เลยนะครับ ตรงนี้เขากำลังก่อสร้างใหม่นะครับ กำลังก่อสร้างแยกใหม่นะครับ ต้องขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับ พี่น้องครับ เพราะว่าเพิ่นสร้างถนนใหม่นะครับ คุณผู้ชมครับ นี่ครับ สิเลี้ยวขวาก็ต้องรอนะครับ รอให้ถนนว่างอีหลีนะครับ คุณผู้ชมจั่งสิเลี้ยวได้นะครับ เป็นสร้างใหม่นะครับ คุณผู้ชมครับ ถนนกำลังสร้างใหม่นะครับ เส้นนี้ มา นี่แหละครับ พี่น้องครับ ว่างแล้ว นี่ก็ ตอนนี้ก็มุ่งหน้าไปแยกส้มป่อยน้อยนะครับ พู้นทางหน้าพุ้นเห็นมีปั๊ม ปตท. นะครับ พี่น้อง ถือว่าเป็นอำเภอที่เจริญนะครับ ถนนหม่องนี้ก็สี่เลนแล้วนะครับ พี่น้องครับ สิไปยังแยกส้มป่อยน้อย สิไป Sisaket ก็ไปได้นะครับ ไปถึงแยกส้มป่อยน้อยก็เลี้ยวขวาเข้าเมือง Sisaket ตรงไปก็ไปราศีสไลยนะครับ พี่น้อง เอาละครับ พี่น้องครับ ก็ขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่ติดตามนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ